สำบายดีพี่น้อง สถานมื้อนี้ สถานที่มื้อนี้พี่น้อง โรงเรียนโรงเรียน กว้างขวางอยู่พี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวติดเถอะ กินก๋วยเตี๋ยวก็กินน้ำเย็นๆแก้วหนึ่ง
มาเลย
ขอกินน้ำเย็นๆสักแก้วหนึ่ง
<laughs> อยากกินน้ำก็ไป สั่ง
บ่มีเงิน
อือ ติดเส้นเขาเจ้าไว้ก็ได้ตัว
บ่มี
เส้นเพิ่นไว้ ผมเป็นหมอลำครับวาง
บ่บ่ล้ำบ่ลิ้มดอก
<laughs>
ที่เรียนดี
ก็เฮ็ดหน้าคลิปนี่
ที่ท่านได้เบิ่งหยังคือจังหนีจากเจ้ามาบ่นึงหั่น
ฮ้อนพี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวบ่ เดี๋ยวสองคนเนาะ
เดี๋ยวเจ้าอยากอยากไปกินแล้วเพราะเขาบ่อยากเขาอยากกินแต่น้ำเย็นๆ
เป็นมี มีขาว เอาน้ำสไปร์ด้วยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอาสินมีให้เล่าเนี่ยแม่ค่ะ
ค่ะ นี่พ่ออาทิตย์บ่น่ะ
พอหยุด
พอหยุดเออพอหยุด พอหยุดพอหยุดพอสิว่าพอหยุดล่ะ
เอาน้ำสไปร์อันแก้วหนึ่งได้อพ่อค่ะ
มีขาวแม่นบ่
จ้า
มือแรงอยู่ละ งานไหลข่าวไม่เป็นกู
ฮ้อนฮ้อนอากาศฮ้อน
กัน
ซาลาเปาร้อนร้อน ซาลาเปาร้อนร้อน อากาศก็ฮ้อนเพราะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ผมวันนี้ยี่ห้า น้ำเขียวบ่เออ
น้ำอารมณ์เลย
เจ๊ข้าบอกบอกเจ๊ข้าเนาะ
แต่มันโยซื้อไปอยากกินอ่ะเราเย็นงาน นั่นเหรอ
เงินนำข่อยก็มี
ร้อนคักเนาะ
อืมไก่
อืม
เอาตีนให้นำได้ไหมค่ะ
ใจมันร้อน
แม่ค่ะตีนให้นำจักตีนได้ไหมค่ะ
ใจมันร้อน
อากาศร้อนก็ต้องใส่จั่งซี้ล่ะแม่ค่ะ
เออมัน
มันสิบูดย้านมันบูดเนาะ
แม่น ร้อนแม่แม่ติงแม่ติงแม่นบ่
จ้ะ แม่นค่ะ
เออ
คันบ่ใส่จั่งซี้ก็ย้านมันบูด
มันร้อนเออ แล้วคนก็พอแห้งแล้วล่ะ
แม่นแต่คนก็บูด
แล้วคนก็บ่
เอาน้ำไหมเขา
เอาข่อยสั่งแล้วเดี๋ยวเด้อ
เออน้ำ
จ้ะแต่ว่าเอาให้มีนมเย็น
ไปจะไม่เย็นก็ได้แต่ถ้าได้เปิดเอาน้ำเย็นก็ได้
มาพี่เด้อค่ะ
พ่อค้าคันบ่ทันได้เฮ็ดเอานมเย็นนะจ้ะ จะไป
มาพี่เด้อแม่ติง
พ่อใหญ่เสร็จแล้ว ไปปรุง
เอาจักถ้วยค่ะ
เอาถ้วยเดียวจ้ะฉันบ่อยาก
เดี๋ยวตะเกียบสอง
อุ้ยเอาเลยเอาเลยคุณ
<laughs> ฉันบ่
ตะเกียบหลายอยู่
ฉันบ่ค่อยอยาก
บอกว่าตั้งไปกลางสนามเพิ่นก็ได้สนอกเพิ่น
อืม
บ่ดีใจเพิ่นย่านบ่พอคน
เพิ่นย้านบ่พอคนบ่
แม่น
พอหยุดว่าหาคนมาเบิ่งหลายๆโลด <laughs> เลี้ยงสนามนี่ อัดได้เป็นหมื่นพุ่นละใหญ่ปานนี้
แม่นเพิ่นหันใหญ่ก็ยังสิยังสิหลายค่ะ เบิ่งอยู่ เอ้ พ่อฉันเพิ่นหันหลังไปไปพุ่นหันหน้ามาพี่แม่หนูว่าคือสิไปนั่งหลายค่ะ
หันมาทางนี้หันไปคือเก่านั่นล่ะ
ผู้ใดเอ่ย
ทางนี้เนาะ
พ่อฉันเพิ่นหันหลังไปพุ่นหันหน้ามาพี่โอ้ยบ่อื่นหม้องเบิ่ง
เนาะ
เพิ่นหันดีแล้วหนูว่า
หันหน้ามาใส่โดม
อันเพิ่นหันหลังไปพุ่นหันหน้ามาพี่นี่โอ้ยบ่อื่นหม้องเบิ่ง นั่งเบิ่งอยู่นี่ยังดีค่ะ
หันหน้ามาใส่โดมก็ได้หลายโพดแหล้ว
ที่นี่มีหมดคันโจนอนได้วะ
ไปตั้งทางคุณเนาะแม่นบ่
ฮะ
จ้ะ
หมดคันนอนได้อยู่ติ
แม่น
มันก็จำเป็นแล้วก็ได้บ่ได้ก็สิได้
บ่อั่นขนาดข้อยอยู่เทิงรถมันยังกัดข้อย
หมดเดี๋ยวนี้บ่คือแต่กี้แต่ก่อนเด้
ข่อยบังลมเจ้าบ่
เขานั่งกินข้าวอยู่ปานใดก็
เนาะ
เรียนเข้ามาเด้
ป้าข่อยอยู่เทิงรถมันยังมากัดข่อย
แต่ แต่กี้คันเราบ่วางของเขาไว้ซื่อๆมันมันบ่มากิน
เป็นตาซังอีหลีเด้
เดี๋ยวนี้เขากินข้าวมันก็กินนำเรา
คน มันยังมากิน
มันกินก่อนเฮาพุ่นแล้ว
อืม
บ่ได้ตั้งมันถือกินมันแล่นมาโลดแล้ว
มือเขากินจั่งซั้นบ่มื้อมันกินมันกินแข่งเรามื้อนั้น
กัดกินซ้ำเด้
ขาดยังเถอะ
โอ้ย
ปรุงสามเที่ยเลยไหม
เอาน้ำปลาจังหน่อย
เอารถบัสข่อยบ่ทันได้เข้ามาหมดติเฒ่า
จักแล้วโอ้นี่ดูกันยังว่าเอห้างนั่นเด้
คันใดห้างอีก
เอาก็คันเก่านั่นล่ะ
ห้างยังซื้อคันใหม่รถเพิ่นก็สิห้างดูปานนี้
คันธนดลนั่นล่ะ ซ่อมหมู่บ้าน
มันห้างดูปานนี้ซื้อคันใหม่รถ
ซ่อมหมู่บ้านหมู่ก้อนมืออยู่อั่นโรงเรียน แอร์เพิ่นน่ะ
เงินซ่อมแต่เงินซ่อมซื้อใหม่ได้สามคันเหรอ
เที่ยวซ่อมแต่แอร์ <laughs> ซื้อรถคันใหม่โลด ซ่อมดูหลายเนาะพี่น้อง
คันละสามแสน ซ่อมหมดห้าแสนเหรอ
นี่อย่างรถบ้านบ่
ซ่อมแอร์
อ๋อเอีย
จ้ะ
บ่เลี้ยงเอียข่อยก็ไปเฮ็ดบ้านบ้านเบิดถึงสี่พันเจ็ด
เอาเรื่องแอร์ แอร์รถบัส
บ่เพียงเลยครับ
ตู้ใหม่ขนาด
แม่น
รถบ้านเว้ย
มีร้านขายส่งบ่ นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นปิดตัวมานี่
วันมื้อนี้วันอาทิตย์หยุดเบิด
วันอาทิตย์แต่ก็ร้านค้าเพียบแล้ว
เจ้าสิซื้อหยัง
สิเอาหยัง
ฮะ
เจ้าสิซื้อหยัง
เขาจะไปซื้อแก้วกาแฟซื้อกาแฟข่อยเบิด
เดี๋ยวทาน้ำน้ำ เพิ่นก่อน
นี่เด้
นี่นี่ร้านส่ง
เรื่องนี้ขนาด
เหรอ
นี่นี่ตรงไปนี่
คนที่ขายบอ
ขายเพิ่นขายพลาสติกแหม
พออยู่ได้ก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
อ๋อ แต่ว่าอันร้านนี้บ่มี
เออก็เจ้าก็เจ้าบอกว่าสติ๊กก็คือมันบอกมีขายอะข่อย
มีมีอยู่ติดกัน มีติดกัน
มีมีมี
ติดกัน
เจ้าก็ขายอันเกี่ยวมื้อนี่ล่ะ
บ่แม่นเจ้าซื้อแก้วร้านนี้แม่นบ่เจ้าไปซื้อน้ำร้านนั้น
เจ้าสิเกี่ยวซื้อเกี่ยวหยัง
เออโอเค
เออเออ ร้านที่ขายทานนั่น
เขาหูจักกันเจ้าบ่หูจักหรอกเจ้า
จะบาทพ่อค่ะ จะบาทจ้ะ
ยี่สิบห้า
อันร้านพลาสติกอยู่หม่องนึงร้านเจ้าย่างไปซื้อหม่องร้านขายทานเด้อ อันร้านขายทาน
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง